โอ้
นี่ โอ้ยมันคักมันแน่แท้ฮะเนี่ย
อี
อีด อีหลีอี
ถึงสุหลังเลยวะ
เนี่ย อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็มาพอกันอีกแล้วครับ สองเท่า มาหากินอยู่ซี่เลยครับเนาะ มื้อนี้ก็มายามเบ็ด ครับใส่เบ็ดเปียกไว้เหยื่อมักน้ำมันหมูครับ มื้อนี้มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง ปลาเยี่ยวบ้านทุ่งก็มานำครับ มาใส่เบ็ดนำกันเลยครับพี่น้อง จะใส่จักเพียกนี่
สองเพียก
เออสองครับ มื้อนี้ก็มาลุ้นเบิ่งครับ ว่าสิมานบ่บูนี่ครับ น้ำก็เริ่มขึ้นครับน้ำเขาปั้นเขื่อน ครับก็ตึงย่างครับมันนี้น้ำขึ้นก็ มาใส่แต่ มื้อวานมื้อก่อนนี่ก็ว่าน้ำบกแห้งครับน้ำน้อยก็ว่ามาใส่ลองเบิ่งครับนี่
มา
พอมาก็
พ่อเขาปั่นเขื่อนพอดี
เออก็ปั้นเขื่อนก็น้ำขึ้น
อืมมาตึง ย่างขึ้นแม่
ก็ตึง
น้ำขึ้นปลาก็ หากินง่ายมันก็บ่อึดแนวกินก็ แล้วถือบ่ถือบ่ทันหูเนาะ
ไปไปรุ่นไปเบิ่ง
เออ ไป
เอาไผสิมานมื้อนี้
เออ
สู้ตาเหี่ยวบ่ได้ดอก
อ่า
ตาเหี่ยวเคยมานเนาะ
เคยมาหน่อยมัน
ไปเบิ่งไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง
กำลัง กำลังมาใส่
แต่ยันพิษแต่น้ำขึ้นน้ำนี่แล้วยันบ่กิน ว่าน้ำขึ้นแห้งเติบแล้ว
แห้งแน่น
เอาเขาปลากาปลาเก่งนะ
น้ำจะอยู่ระดับเก่าแล้วนี่
บ่ทันฮอดดอกแล้วเก่าอยู่เทิง เห็นบ่นี่โอ้ยยังอีกประมาณ
เบิ่งแล้ว
หกสิบเซนอยู่ ห้าสิบหกสิบ
โอ้
ฮะ เริ่มแรงอะไรบ่
โอ้สองตัวเลย
โอ้คือไม่ไม่อยู่นำกันวะ ฮะ
มันสูดมาเด้นี่
เออโอ้มัดเบ็ดบ่ดีบ่ดีเด้นี่ พอแต่ว่ามันขึ้นมัน
โอ้ โอ้
ใบใหม่มัน ฮะ
นี่นี่ตัวนี้ ตัวเอา
มัดเอาไว้นะ
เบ็ดอัน
น้ำงาไหม้บ่
เออมัดน้ำงาไม้
เออ
โอ้
นั่นโอ้เอาอีกแล้วนะ น่า ขั้นมันตัดแบบนี้ขั้นมันถึกสุดล้างเฮ็ดจังไดมันสิได้ไปเฮ็ดใหม่บ่
ถึกแล้วนี่ตัวนี้ก็ถึก
นั่น ยังสิคักสิแน่แท้
เมา
ครับตอนนี้ก็มายามเบิ่งแล้วครับมายามเบ็ดครับ ครับโอ้ เริ่มแรกก็คือบ่เห็น บ่เห็นดินแนวเลย คือจะเงียบเงียบอะไรวะ พูด ส่งสัญญาณมาเลยครับพี่น้องยึบยึบเหรอ ไอ้ใกล้บันไดอย่างฮอดแท้ โอ้ เงียบแท้ฮะ เงียบเงียบเงียบ โอ้พี่เอ้ครับพี่น้องนี่ เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ ตัวงามๆเลยพี่น้องตัวสีเหลืองครับ นี่นี่ ครับ เออครับ บิดเพียกบิดเพียก ตัดเนียงก่อนครับ อืม จับง่ายๆนะครับ ติด ครับ นี่หลังแต่ไม่เห็นอยู่เราคางอีกอันนึงตัวนึงมัน นี่ โอ้ย สุดท้ายอีก ฮะ อืม
โอ้เหงื่อจนหันไปสีแต่ว่า คิดใหม่เด้อพี่น้อง นั่น
อืม
โอ้ มันใหญ่อะ ใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้อง
อ่า ปลาเหย้าคือจะถึกแต่ว่า
โอ้ ถูกไม่บ่เลยเลยครับพี่น้อง
ถึงถึงไม้ถึงถึงป้าบ่ โอ้เพียกนี่
ตัดเลยเหรอโอ้ เอาแบบคล่อง ว่องไวดีกว่า บ่ได้ใส่อันนี้บ่คือ
เออต้องใส่ตะกัวแล้ว
บ่ได้ใส่ตะกั่วนี่
ตัวนั้นอาจจะ ใส่ตะกัว อ่ะ ได้หลายตัวอยู่บ่
ต้นนึงนี่แหละ
เออ ครับตัวนี้ก็มายามเบิ่งเพียกนี่ครับ เพียกนี่ เพียกใส่ตัดบ่ถือครับได้สองตัว มาใส่มาเบิ่งเพียกที่ใส่ เราฟังครับไปน้ำฟังน้ำขางสิถือบ่ครับ ทุกใส่ที่ ล็อกคางแล้วที่มีเปอร์เซ็นต์ถือเพราะว่าป้ามันขึ้นกิน ล็อกคางมันขึ้นฟังครับ โอ้คือจะงานใช่ไหมเนี่ย โอ้ ส่งสัญญาณแล้วนั่น ข้างหน้าชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ส่งสัญญาณมาแล้วนั่นนั่นโอ้นี่นี่ ครับ พอแล้วพอแล้ว ติดใหม่เด้อท่านคุณ โอ้ยบองน้อยตัวนี้ บองน้อยกับบองน้อยโอ้ตัดเนียงก่อน อืม บองน้อยสิปลดได้อย่างว่านี่ ตัดเสือก
ยังไงมานบ่
นี่กำลังจะเห็นอยู่นี่ โอ้ติดใหม่แล้วนี่เห็นแล้ว ฮะ
เราฟังนี้มันสิคืออยู่นี่ป้ามันก็มาเพื่อพังเนาะ
เดี๋ยวมันจะขึ้นฟังนี่แหละ
เออ
นี่
นั่น
เอาอีกล่ะ
เอาอีละตัวนี่ไหมโอ้
ติดไหมวะนี่
ฮะไม่ก็ดึงเลย
ดึงกับขาดเพียกวะ
ว้ายมันสิเกาะอันนั้นบ่แม่น
หมอนอนนี่เนี่ยมันเล่นตูดตรูดนะ
แล่นตรูดตรูดบ่
มุดให้แน่วะ
ฮะ
มามุดให้แน่
มุดแบบใดวะ นั่นมันตื้นอยู่บ่มันนี่
ตื่นอยู่ถึงเอว
เอวเอาใหม่มีใหม่บ่
ฮะ
ใหม่เศร้าเศร้าตั้งทีเบิ่ง
เนี่ยติดใหม่เลย ใหม่ติดไหมโอ้ ยากนะซีมันมีใหม่ลาย นี่เด้แต่ซ้ำนี่เอง
เออเกาะเตาพี่ไหมซ่าวเตาพี่จะ เบ็ดเสือกมันขึ้นมาแล้วพี่
หูอยู่แต่ว่าอยากเอาออก
โอ้นั่น
โอ้
โอ้ มันน้องต้องแรงเลยถือข้างเถอะวะ
<laughs> เออถึงเกือบสุดล่างเลยว่ะแต่ห้าผืนนะ
หาจับมาพูดดึง โอ้
นี่ โอ้ยมันค้างมาแน่เถอะฮะเนี่ย
อี
อีด อีหลีอี
ถือทุลังเลยวะ
เนี่ย
เฮ้ย
คือมาค้างมาแน่ <laughs> พี่น้องมึงว่ะ
โอ้ปลาแกะเอาอีนี่ล้อตัวนี้ไหม
นี่ไหม ไปไปพูนอีกวะ
ฮะ
ไปเบิ่งทางพูนอีกวะน่ะ ฮะนั่น
เดี๋ยว
ทุกหลังอ่ะ พูน
เดี๋ยวยกมาพุ่นเด้อช่วยพี่น้องเบิ้งก่อนครับ
นี่พี่น้องเบิ่งนั่น โอ้
โอ้ นั่น
นี่พี่น้องเบิ่งนะครับ
โอ้ตัวนี้ไงตัวนี้ไหม
ถึกทุกหลังเลยครับ นี่ เดี๋ยวสิ
นี่ตัวนี้ตัวใหญ่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาให้พี่น้อง โชว์ให้พี่น้องเบิ่งแกน้อยก่อนครับ
เออโชว์เบิ้ง
นี่นี่ครับประท่านได้ปลดนะครับ
คือขนาดใดนี่ โอ้
มาคักมาแน่แทนเนาะฮะ อือ นี่
เอ้า
พี่น้องเบิ่งป่ะครับ
นั่น ครับ
อ้าวเต็ม <laughs> คือมาคักแต่ว่า
ถึกถึกถึก
นี่
โอ้
โอ้ตัวนี้เออกันได้รุ่นนี้เขานี่เนาะ
เออนี่รุ่นนี้ก็รุ่นเดิน
รุ่นใหญ่นี่ไหม พี่น้อง
ตัดเลยมีตัดแล้วมาบ่นี่
นี่ รุ่นใหญ่ ฮะ
แล้วมีตัดมาบ่นี่
เอามาแต่มันบอกเขาหรอมีเก่า
เอานี่
ฮะ
ตัดใส่เหือเลย ตัดยาวๆก็ได้
โอ้ นี่พี่น้อง โอ้กันได้แต่รุ่นนี้นี่ สุดยอดเลยแหละ
มันปดยากตัวปรากฏ
ปลดไม่ได้แล้วกินลึกอ่ะ
ตัดเสือกไหมตัดใส่เหมือนเลยไปตัดหยังเงียงมัน
ตัดไว้จับง่ายนี่ อืม ใหญ่
โอ้ ถึงเราฟังด้วยนี่ไหม
ตึกละฟังล่ะนี่ตัวนี้ โอ้ปลดหน่อย อันนี้ปลดได้อยู่วะหน่อยหน่อยสิ
อ่านี่
อ่ะ
ตัวนี้ก็คือ นั่น
ตัวพูดกระทึก
เออ
เฮ็ดยังไงทึกดีเถอะ
โอ้ยหมานตัวนี้ไหม นั่น
มาฟังครึ่งหนึ่งไปพุ่นดิไปเสียบเหยื่อ เอาไอ้เหยื่อป้อม
อืม
<laughs> เอาเอามาลองเบิ่งแต่บ่บ่ถือเหยื่อทางนั้น มา
มีสูตรคือกันตัวเหงื่อเนาะ
เออมีสูตร
<laughs>
โอ้สูตรนี่มันแน่นอนเด้อ
แน่นอน
เออ
มาตรฐาน
มาตรฐาน
โอเคเลยแหละสูตรนี่
อืม ครับก็ที่สิปุด นี่ครับพี่สูตรหลังเลยครับพี่น้อง
โอ้ยเหงื่อไปน้ำมันบกตากแดดอันนี้ก็มันก็
ตัดเยียงก่อน จับมันง่าย ตัวน้อยปลดเอาว้าว พอปลดได้อีกขั้นตัด อ้าถึกดีเหรอ เนี่ย ทุนหลังเลยวะ โอ้ยคันมันใหญ่นี่ นี่แหล้วมัน ตัวน้อย อืม
ธรรมดาปลาเบ็ด ให้มันได้แต่ตัวใหญ่เลยมันบ่เคยมีหรอก
บ่เสียบเหยื่อไว้บ่ถือกลางเว้นได้นี่
เว้นก็ถือ
ถือคือคือกันนี่
อืม
ไปเหยื่อบ่ได้เอาเหยื่อไปเฮือนบ่
เอาไปอยู่
บ่ได้เอามา
บ่
โอ้ยปลาเหยี่ยวเสียเขียวแล้วมัน อุ่นไหม
พูด
<laughs> มวนมวนกันแบบนี้นี่
ดีพูด ดีดี
โอ้ยเหือกันเนาะ
เมื่อพอซื้อไม้แล้ว
เออ
<laughs>
กันได้ มาใส่ซี่ มาไว้ซี่จะอันหนึ่งมันก็ ม่วนอยู่
เฮือนใหญ่ๆแล้วน้ำซี่
เอออันนี้
มันบดเสียว
อันนี้นะ <laughs> เมื่อวาน ลมมาน้ำ ขึ้นมาโอ้ย ไหลเขาพรึบพรึบ
ผู้มันเตือนตุยนุโมดะโมจิรังไปเนาะ
เออไปแก้ไขไว้แล้วก็ดีว่ะ
ก็แม่นอยู่
แก้ไขไว้เลย นี่คืออะไรเสียบเหยื่อ ไว้แล้วตัวนี้ นี่ กันรุ่นนี้มันใครแน่อยู่นี่ ปลากดปลากด เนี่ยพี่น้องเอ้ยเนี่ย เหยื่อดีมันก็กินดีแล้ว ต้องตัดเงียงมาแล้วล่ะจับมันง่าย
แล้วเอากระแป้งมาบ่
ว่าเอาถุงแยง
ตัดใส่กระแป้งตัดใส่กระแป้งเลย
อืม ตัดเลยละอันนี้ขี้ข้าน
เอารถ
นี่
มันก็
ตัวนี้ตัวใหญ่ งามดีตัวนี้ ปรากฏคืออันตรายพี่น้อง สิได้ไปแก้ไขตัวเฟียกพุ่นบ่ ครับตัดเลย โอ้ติดใหม่อย่างนี้แล้วปลดบ่ได้
ติดก็ปล่อยอยู่หันก่อน
อืม นี่ ลงใหม่มันอยู่น้ำใหม่คือสิถืออีวะ
เออมันเกี่ยวไหมวะ
เกี่ยวใหม่อยู่นี่ เออคันถือจังซี่ก็ม่วนเด้อพี่น้อง ม่วนๆครับบ่ทันได้มาใส่ เลยครับมันกำลังแต่มาลองนี่ครับมาก็ได้ผลอยู่ ถึกดีอยู่ครับ
ดีบ่แต่แกดีบ่
ดีดีดี
เนาะ
ดีดีม่วน
มันคันมันถือมันดีกว่าโฟมไหนเนาะ
เออดีกว่าว่ะ เบ็ด
มันมันน้องต้องแมงไป
มันยามง่ายเบ็ด อืมเออ อืม ติดใหม่เลยพี่น้องเอ้ย มันติดใหม่ตัวนี้บ่ ไอ้ฟังตัวพุ่นบ่ ว่าหันนะ น้ำก็บ่เลิกนี่ โอ้อันนี้ปลาขะแยงครับปลาขะแยง ปลาขะแยงโค้งคือปลาขะแยงหยังขะแยงโค้งครับพี่น้อง ปลาขะแยงเด้อบ่แม่นปลากดนะครับนี่ ขะแยงโค้ง นั่น โอ้ย หลุดตกลงน้ำขึ้นเลยวะ โอ้ย ครับตรงนี้ก็สองตัวอีกครับพี่น้องนี่ครับ นี่ถึกสองตัว เรียงกันเลยครับนี่ติดกันสองตัวเลยครับนี่ สองตัว เย้ เนื้อนี่ครับ ตัดเยียงก่อนก็จับมันง่ายครับพี่น้อง ต้องยันปักมือ กินลึกกันเนาะ บ่ได้นะครับอันนี้ต้องตัดเสือกแล้ว ตัวหนึ่งครับ กินลึกอีกตัดเสือก ครับพี่น้องมันนี่ก็ย่ำเบ็ดกันแล้วครับจับปลาก่อนได้จักตัวนี่ เสียดายครับเพียกหนึ่งไปใส่ตัดซี่บกเขาครับ มามา มามาเขาเอามา <coughs> บกกินเบ็ดครับบ่ถึก ใส่ตัดบ่ถึกครับใส่สองตัวเพียก มีแต่เสียกสั้นๆหรอก มาถึกเพียกทั้งพี่แหละครับมันสี่ใส่ล็อกคางฟังนะครับ แต่ว่าใส่เหยื่อ คนละสูตร มีสูตรหนึ่งครึ่งหนึ่งบ่ถือครับสูตรหนึ่ง มันถือแต่ครึ่งหนึ่งนะครับติดกันเลยครับพี่น้อง เสียดายครับ มื้อนี้มาแก้ตัวใหม่ครับนี่ที่จับปลาครับปลากดครับ ปลากดมีตัวน้อยตัวใหญ่เลยครับ นี่ตัวนี้ใหญ่ครับ เรือหุยๆเลยแล้วนี่ปลากดสีครับเป็นสีทองครับ ก็ได้พอต้มอยู่ครับ ตัวน้อยตัวใหญ่ โอ้กันได้ใส่ถึกดีมองคือมองนั่น ตลอดนี่โอ้ยคักมันแล้ว แต่มาถึกไอ้เหยื่อหนึ่งก็บ่บ่ถึกเครื่องเพียกเลย มีแต่เพียกสั้นๆดอกครับบ่ได้ใส่เพียกยาว
คือนะตะแกะ
โอ้ยนั่น ปลาเหยี่ยวก็ได้หลายคือกันแหละ ครับ
ไถมันบ่
มาอยู่นี่นี่
โอ้ หลายอยู่ตัวนี่ นั่น
พอต้มอยู่ตัวนี่นี่มั้
อือ คือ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 
ทำนี่ก็ต้มได้แล้วครับ สิบกว่าตัวแล้วนี่ครับ
เออ
ครับวันนี้ก็
ไอ้ดู
ยำเบ็ดก็แล้วล่ะครับ
เออ
ปลาเหยี่ยวก็ได้หลายอยู่ครับ
ครับ
ได้คู่เพื่อนนี่ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็
ใส่คู่ไว้ครับเดี๋ยวสิลง คลิป ให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
ถ้าพี่น้องอยากเบิ่งติดตามเบิ่งปลาเหยี่ยวก็เข้าไปได้ในปลาเหยี่ยวบ้านทุ่งครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ ขอลาไปก่อนเด้อครับพี่ก่อนพี่น้องก็ลาก็ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามให้ในนำแนเด้อทั้งสองช่องนะครับสำหรับมื้อนี้หากินนำกันครับ
อืม หากินน้ำกันแล้วพี่น้อง
เออสำหรับนี้ก็ขอ
น้ำ น้ำมันหลายเติบอยู่กับยาน
เออ
เป็นล่มเป็นนี่คนเฒ่า
เออ
อายุหลายแล้วมันก็ได้เบิ่งกัน
เออก็มานำกันก็ดีแล้วมีหมู่ครับ
เออมีหมู่
สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อครับขอให้พี่น้องมีดูอยู่ดีมีแฮงมีความสุขหลายๆครับ
เออ อืมมีความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดี